จัดอันดับมหาลัยฉบับคนมีที่เรียนแล้วโอ้ เรื่องมันด้วยจุฬาเอาอันดับหนึ่งมาเลยครับที่นี่ มอเหรอ อยู่ใกล้บ้านเลยอันนี้ภาคใต้ อืมให้อันดับ เจ็ดแล้วกัน อันดับสองไปเลยครับไอ้นี้ธรรมศาสตร์ มอบูเหรอ อืม เอาไป ไม่โดนมีแต่สายสุภาพไม่รู้จะเรียนยังไง มศวเหรออืมอืมดีดีดีเอาอันดับสามไปมช ต่อให้มันอยู่ไกลอยู่ถึงภาคเหนือเลยแต่ก็ มีสิ่งที่เราอยากเรียนอยู่นะ เอาอันดับสี่ไปแล้วกันมขเหรอ อยู่ก็ไกลนะอยู่อีสานเลย เราก็ไม่รู้จะเรียนอะไรเหมือนกันสจลได้ได้อันดับห้าและอันดับหกก็คือมเกษตร มีแต่มรัฐนั่นเนี่ยไม่มีมเอกชนเลยอ่ะ